พามาดูนะครับชุดนี้ นะครับ ซื้อมา 1,050 บาทนะครับ ก็จะมีเม็ดแถมมาให้นะครับ มีปุ๋ย AB แถมมาให้มีฟองน้ำนะฮะ มีปั๊มน้ำมีสายยางนะครับ หลักการนะครับทำงานก็คือเขาทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือปั๊มน้ำนะครับ นี่ฮะมีปั๊มให้นะครับ ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับ โดยสายน้ำก็คือ เอามา นี่ครับคล้องใส่ไปตรงๆเลยนะนี่ฮะบ้านๆเลยฮะ น้ำก็จะไหลนะครับไหลผ่าน นี่ฮะ ไหลผ่านนะครับวกมานะครับ วกมานะครับ นี่ฮะ นะครับเสร็จแล้วก็ให้มันไหลลง นะครับสู่ถังน้ำเดิมนะครับเราสามารถตรงนี้เราไม่ต้องติดกาวนะครับปรับได้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันแรง นะครับเราก็ปรับขึ้นมานะครับเพื่อชะลอให้น้ำมันไหลช้าขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันล้นเราก็สามารถหมุนปรับลงข้างล่างได้ นะครับ อันนี้เขาจะมีถ้วยแถมให้ด้วยนะครับมีถ้วย แถมให้นะครับ ก็เดี๋ยวพอเม็ดเราพร้อมนะครับ เราก็เริ่มเอาฟองน้ำมาใส่ได้เลยนะครับข้อดีของถ้วยแบบนี้คือใช้ได้นาน